ด่วนเจอหลักฐานเด็ดกล้องวงจรปิด จับชัดภรรยากันต์ทำอะไรวันที่เจ้าหน้าที่มายึดทรัพย์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังพูดถึงกันอย่างมากมายในโลกโซเชียล หลังจากรายการลุยชนข่าว เปิดเผยวงจรปิดก่อนที่กันต์ กันตถาวรเข้าสู่เรือนจำพลอยอัยดา ซึ่งเป็นภรรยาขับรถนำตำรวจเข้าไปอายัดทรัพย์ในวันที่ 17 ตุลาคมในเวลา 17:24 น.ก่อนที่กันต์จะถูกคุมตัวในเวลาต่อมาในวันเดียวกัน พบรถที่พลอยจะใช้ตามข้อมูลที่ได้มาขณะที่ขับเข้าหมู่บ้านซึ่งเป็นการขับนำเจ้าหน้าที่เข้าไป โดยหลังจากพลอยขับรถผ่านไปจะมีรถตู้ของเจ้าหน้าที่ตามเข้าไป จากนั้นก็เห็นรถของพลอยนั้นขับออกมาเวลา 17:50 น.เช่นเดียวกับรถตู้เจ้าหน้าที่ตามออกมา โดยรถคันที่พลอยใช้นั้นยังไม่มีการอายัด ขณะที่มีกระแสข่าวหมายจับล็อตที่ 2 ซึ่งหลายคนโยงว่าน่าจะเป็นกลุ่มแม่ทีม และยังโยงไปถึงพลอยว่าจะโดนด้วยหรือไม่ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมรปภ.บอกว่ายังไม่เห็นพลอยเคลื่อนไหวไปไหน ขณะที่ธุรกิจหลายบริษัทไปตรวจสอบธุรกิจร้านอาหารพบปิดไปแล้ว ร้านทำผมปิดกิจการไปอีกเหมือนกัน